สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางด้วยจ้า สวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าด้วยจ้า ขอบคุณทุกการรับชมจ้า ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์เนาะจ้าขอบคุณทุกๆกำลังใจจ้า สวัสดีพี่น้องเพื่อนๆทางหน้าช่อง YouTube ด้วยกันเนาะจ้าทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางแล้วก็มาเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยเนาะจ้า แนวทางหวยฮานอยสูตรมัดรวมวันที่ ยี่สิบห้า เดือน สิบเอ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันเสาร์จ้าเมื่อนี้มาพบกับแนวทางของ แอดจอยพารวยคือเก่าแล้วก็ตามเคยจ้า สำหรับผลฮานอยของวันที่ ยี่สิบสี่ วันศุกร์มือว่านจ้า เด่นสองตัวเด่นอยู่ที่ สองกับหกวิ่งลูดสำหรับเฉพาะกิจจะบน สี่ สาม หก สามหกแอดจอยจับคู่พลาดไปเนาะจ้าโอ้โหน่าเสียดายเนาะจ้าเข่าเด่นหกวิ่งลูดหกไปจ้าซ้ายวิ่งซ้ายลูดทางนั้นไปวิ่งไปลูดเฉพาะกิจบุญเนาะจ้าสามหกจ้า ล่างแปดเก้าโอ้โหแปดนี่ยังมาได้อีกเนาะจ้าแปดในสองมือติดสามมือติดแล้วเนาะจ้าพลาดไป สำหรับแปดเก้าสุดกันแอดจอยบริจับแปดเก้าเก้าแปดเนาะจ้าน่าเสียดายเฉพาะกิจเนาะอ่าสำหรับน้อยพิเศษจ้ารอบบนนอกแปดสองหก จับคู่เข้าไป ไปตรงตรงสองหก รอบพิเศษจ้าบนเด้อจ้าโอ้โห เด่น หกวิ่งรูดหกของเฮามาเด่นสองวิ่งรูดสองของเฮามาจ้ามาคู่เด่นเลยเนาะจ้าสองหกตรงตรง สำหรับรอบอ่าสองตัวล่างจะรอบพิเศษออกหาแปดผ่านไปเนาะจ้ารอบปกติจ้าบนเก้าหาสองจับคู่เข้าไปที่สองหามาตัวเน้นเต็มเต็มรอบปกติหาสองจ้าเด่นสองวิ่งดูสองของเฮามาจ้า ล่างออกสี่สี่เบิ้ลพลาดไปจ้าสำหรับรอบ วี ไอ พี วี ไอ พี นี่พลาดไปเนาะจ้าสองศูนย์ห้าล่าง เจ็ดแปด สำหรับสูตรสามตัวของเฮามื้อนี้เสียดไปสองน้อยเนาะจ้ะสองน้อยน้อยพิเศษแปดสองหกแอดจอยจับหายเก้า สองเก้าสองหกเนาะจ้ะมาแปดสองหกเนาะโอ้โหเก้ากับแปดพลาดไปอย่างละแต้มได้อีกเนาะจ้ะ รอบพิเศษอ่ารอบปกติจ้ะเก้าห้าสองอันนี้ก็คือ เก้าหกสองเนาะจ้ะโอ้โหหกกับห้ากระเสียดไปอย่างละแต้มอีกเนาะจ้ะสำหรับสูตรสามตัวเนาะมื้อนี้อือหือ เสียดไปสองน้อยเลยเนาะจ้ายินดีกับคนติดตามยินดีกับ เอฟ ซี ติดตามด้วยจ้าสำหรับฮานอยของวันศุกร์วันที่ยี่สิบสี่ถือว่าโอเคเราจะได้เฮได้กินได้ดูดกันไปอยู่เนาะจ้าเข้ารอบพิเศษกับรอบปกติสองหกห้าสองจ้า อ่าสำหรับแนวทางลาวพัฒนาของวันศุกร์ วันที่ยี่สิบสี่อ่าสำหรับลาวพัฒนาของเฮากะเด้งได้อีกปังได้อีกเนาะจ้ามาชุดเด่นตัวเน้นเต็มเต็มอ่ายินดีกับพี่น้อง เอฟ ซี ติดตามด้วยจ้าสำหรับลาวพัฒนาของเฮาเนาะจ้า อ่ะสำหรับผลสรุปอันนี้ก็คือรอสรุปให้อีกที่วันจันทร์เนาะจ้าสำหรับลาวพัฒนาเนาะเข้าตัวได้แบบได้ท่า บ่เข้าใจก็คือสามารถรับชมย้อนหลังได้เลยเนาะจ้า ตามกันต่อลุ้นกันต่อกับฮานอยมัดรวมของวันที่ยี่สิบห้าจ้ามื้อนี้แนวทางสิปังหรือบ่ปังรอลุ้นไปด้วยกันจ้า รับชมไว้เป็นแนวทางจ้าถ้ามักถ้าชอบคอยตามบ่มักบ่ชอบสามารถปล่อยผ่านได้นอกจากตัวเลขทุกตัวมีเข้ามีหลุดผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี ไว้ด้วยเนาะจ้าเข้ามาแล้วฝากเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยเนาะจ้าโอ้โหขอคนละไลค์ขอคนละแชร์ขอคนละหนึ่งติดตามเนาะจ้าบ่ขออย่างมากมายจ้า ขอคนละไลค์ขอคนละแชร์เนาะจ้าที่สำคัญคืออย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยเนาะจ้าเพื่อจะได้บ่พลาดแนวทางที่แอดจอยลงให้จ้า อ่ะสำหรับฮานอยมื้อนี้เด่นให้อยู่ที่เด่นศูนย์กับสี่วิ่งรูดจ้า สายวิ่งสายรูดมักตัวใดชอบตัวใดก็ลองพิจารณาเบิ่งเนาะจ้าเด่นสองตัวจ้าจับคู่เด่นศูนย์วิ่งรูดศูนย์มีศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า เด่นสี่วิ่งรูดสี่จับคู่สี่ห้า สี่หกจ้า ตามด้วยสี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า กันจ้าแปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง สามตัวจ้าแปดศูนย์สี่แปดศูนย์สี่ ห้าห้าศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ สี่แปดหนึ่ง เก้าสี่ห้าจ้าเก้า สี่ ห้าตัวเด่นตัวเน้นจ้า สามตัวแอนจอยเขาเน้นอยู่ที่แปดศูนย์สี่ละกันจ้า กับ ห้าห้าศูนย์ สำหรับ กันเด่นแปดขอเน้นอยู่ที่แปดสองจ้า เด่นสี่วิ่งรูดสี่ขอเน้นอยู่ที่สี่แปด สี่เจ็ด ศูนย์สองศูนย์สามจ้า สำหรับแนวทางฮานอยมัดรวมของวันที่ยี่สิบห้ามื้อนี้ตามนี้เลยจ้า มักตัวใดชอบตัวใดลองเปรียบเทียบพิจารณาเบิ่งอีกทีหนึ่งก็ได้เนาะจ้า ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางกับแอดจอยโชคดีมีไส้กันทุกคนทุกท่านจ้า ขอให้เฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านจ้าสำหรับคลิปนี้แอดจอยขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า